สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่5ในการมาวิ่ง แล้วก็เป็นวันที่เท่าไหร่ ดูก่อนนะ26เมษายนครับ รู้สึกว่าวันนี้ผมไม่ไหวครับผมวิ่งได้ประมาณ10นาทีเดี๋ยวก็จะวิ่งกลับอีก10นาทีนะครับ อาจจะวันนี้วิ่งได้20นาทีได้น้อยหน่อย แต่ก็ได้วิ่งได้ไกลขึ้นอยู่ ไม่ใช่ดิ วิ่งต่อเนื่องได้ไกลขึ้นแต่วิ่งได้ระยะเวลานั้นหน่อยเพราะว่า รู้สึกปวดท้องครับเหมือนว่า อาหารเป็นพิษ ไม่รู้เมื่อคืนกินอะไรไป นะครับผม โอ้ยปวดท้องมากๆเลย เดี๋ยวจะวิ่งกลับให้ถึงเฮ้ยขนาดวิ่งแป๊บเดียวนะครับแบบเหงื่อออกเยอะมาก เมื่อคืนก็ร้อน เมื่อคืนแบบเหงื่อออกทั้งคืน นอนไม่ค่อยหลับด้วยแหละโอเคครับเดี๋ยวลองวิ่งกลับ ไม่ไหวแล้วมันปวดท้องจริงปวดท้องมากปวดท้องแบบปวดไปหมดเลยตอนนี้ในท้องอะ ปวดขี้ด้วย โอเคครับขออัดไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะวิ่งกลับอีก10นาที นะครับผม เสียงดังจังเลยสัตว์เลย โอเคครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันโอเค สู้ๆต้องหายให้เร็ว